สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหนึ่งในไอเทมที่ช่างหลายคนยกให้เป็นของที่ต้องมี นั่นก็คือตัวเข็มขัด Toughbuilt รุ่น TB-CT-41P มันเป็นเข็มขัดที่ออกแบบมาทั้งเท่และแข็งแรง และใช้งานได้จริงนะครับในทุกสภาพแวดล้อมเลย เรามาดูกันที่วัสดุกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ใช้วัสดุเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ รุ่น 600D Heavy Duty Fabric มันจะทนทานต่อการขูดขีด และน้ำกระเซ็นได้ดี ความยาวของเข็มขัดจะรองรับคนที่มีเอวขนาดตั้งแต่ 32 ถึง 48 นิ้ว ตัวเข็มขัดถูกออกแบบมาให้กระชับ ระบายอากาศได้ดี จะมีผ้าบุนุ่มเพื่อ support หลังเวลาใช้งานนานๆนะครับ ทำให้ลดอาการเมื่อยล้าจากการใช้งาน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเข็มขัดตัวนี้ก็คือ การรองรับระบบ ClipTech ของ Toughbuilt มันจะทำให้เราสามารถถอดและสับเปลี่ยนซองเก็บอุปกรณ์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันสะดวกและแข็งแรงมากๆครับ เข็มขัด Toughbuilt ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆ แต่ถ้าบางทีอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยราคาอาจจะไม่ถึงพันเลยนะครับ โอเคครับ บางทีอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญอะไร แต่ถ้าถึงเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้งาน DIY ทำงาน DIY ขึ้นมา บางทีถ้าเรามีเข็มขัดตัวนี้เอาไว้ อาจจะช่วยการทำงานของ DIY หรือว่างานช่างต่างๆของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพและทำงานได้คล่องตัวขึ้นนะครับ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันรีวิวหน้า สวัสดีครับ